ผมจะประกาศตั้งแต่ เอาชนะเลิศไปเลยก็แล้วกันนะครับ ชนะเลิศไปเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่า มีอยู่รางวัลเดียวนะครับ ของโครงการนี้นะครับที่จะได้รับรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รางวัลที่ชื่อว่า เช็คชัวร์แชร์นะครับของน้องสมเนน้องดอกบัว มิสเตอร์ฮากะ ธนมนพันธ์นะครับ จากมจรนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ในการประกวดในครั้งนี้นะครับ ส่วนคะแนนที่ห่างออกไปนะครับที่สองได้แก่ คิดสักนิดนะครับของมอนอสนะครับ คิดสักนิดนี่ชื่อเต็มๆเดี๋ยวดูก่อน คิดสักนิดชีวิตจะดีขึ้นนะครับของมหาสมุทรกับทิติกรนะครับได้รองชนะเลิศนะครับ ส่วนที่สามนะครับ เป็นของมมรนะครับ คลิปที่ชื่อว่าผู้เสพข่าวนะครับ ผลงานของน้อง พี่ไลวันนั่นเองขอแสดงความยินดีกับ ผู้ชนะเลิศด้วยนะครับ